มาดูในส่วนของความคืบหน้านะคะ เหตุยิงยกครัว 4 ศพ ครอบครัวอดีตสท.สงขลาขณะนี้รอตรวจผลเลือดนะคะว่ามีการวางยาสลบหรือไม่ และเตรียมนำศพออกจากโรงพยาบาลไปตั้งบำเพ็ญกุศลพร้อมกันที่วัดแหลมทรายค่ะ ความคืบหน้าเหตุภรรยาใช้อาวุธปืน 9 มม ยิงสามี รวมทั้งลูกชายอายุ 16 ปี และลูกสาวอายุ 18 ปี ก่อนใช้อาวุธปืนยิงตัวเองเป็นคนสุดท้าย รวม 4 ศพ ภายในบ้านพักในเมืองสงขลา โดยเป็นครอบครัวของนายชัยชาญ ขวัญเซ้ง อดีตสมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลา ซึ่งเหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ เบื้องต้นพบว่าน่าจะมาจากปัญหาหนี้สิน เนื่องจากภรรยาเคยโทรไปเล่าให้กับน้องสาวฟัง และน่าจะมีการวางยาสลบหรือว่ายานอนหลับนะคะ ก่อนที่จะลงมือก่อเหตุค่ะ
ล่าสุดในวันนี้ 8 ตุลาคม บรรยากาศที่บ้านเกิดเหตุอยู่ซึ่งอยู่ที่เลขที่ 56/5 ซอย 49/2 ถนนไซบุรี เขตเทศบาลนครสงขลา ก็ยังคงปิดเงียบนะครับ มีเพียงญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต มาเก็บสิ่งของเครื่องใช้บางอย่างออกจากบ้าน ซึ่งน่าจะนำไปใช้ในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพของทั้ง 4 ราย โดยศพของทั้ง 4 รายขณะนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลา โดยญาติจะนำออกจากโรงพยาบาลสงขลาไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดแหลมทราย ส่วนประเด็นข้อสงสัยว่าภรรยามีการวางยาสลบสามีและลูกทั้งสองคนรวมถึงตัวเองก่อนลงมือก่อเหตุหรือไม่นั้น อยู่ระหว่างการรอผลตรวจจากฝ่ายนิติเวชของโรงพยาบาลสงขลาครับ
ทีมข่าวนะคะได้มีการพูดคุยกับเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียง บอกว่ารู้จักและสนิทสนมกับนายชัยชาญเป็นอย่างดี เพราะเป็นคนอัธยาศัยดี แต่ภรรยาค่อนข้างเก็บตัวเงียบ ไม่ค่อยได้พูดคุยกัน ปกติช่วงเย็นๆนายชัยชาญจะออกจากบ้าน มาเดินออกกำลังกายทุกวัน แต่เมื่อวานไม่ได้ออกมานะคะ และมารู้อีกทีตอนเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วค่ะ